Oh, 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 oh.
ณ ห้องสอบเข้ากิฟเต็ด โดเมนกำลังนั่งทำข้อสอบอย่างเคร่งเครียด
เฮ้ยอะไรมาทำสายเนี่ย
เขียนยางลบให้หน่อยดิตรงนั้นอ่ะ ขอบคุณนะ
เฮ้ยนั่นองุ่นนี่หว่าไม่เสียแรงเลยที่เรียนห้องนี้
สุดก็ถึงวันประกาศผลสอบ
เราติด
เฮ้ยเฮ้ยหลบดิ
เฮ้ยกูติด
เฮ้ยกูติดเว้ย เฮ้ยโดเมนกูติดไหมวะ
ไม่ติดได้ไง เฮ้ยติดติดติด
ติดนะแล้วน้องเหมือนมึงนะ
เดี๋ยวดูก่อนอ๋อที่ห้าที่ห้าติดติด
ไหนวะ
เรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็เป็นเปิดเทอมวันแรกนะคะ ที่นักเรียนจะได้มาเจอกับคุณครูนะคะ ครูอยากให้นักเรียน ไปค้นคว้าสิ่งที่นักเรียนสนใจที่ห้องสมุดนะคะ แล้วคาบหน้าก็มาส่งครูนะคะ น้องน้องม่อคะนั่งดีๆค่ะ โอเคค่ะ
ดิ้งดองดิ้งดอง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วหมดคาบแล้ว ว่าอะไรหมดคาบแล้วเพิ่งเรียนได้นิดเดียวเองอุตส่าห์มานั่งรอ
เฮ้ยองุ่นเราด้วยเธอลืมของอะ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเข้าว่างเราไปห้องสมุดกันไหม
เออก็ดีนะอาจารย์ได้หาข้อมูลเรื่องอะไรนะ
พืชศาสตร์เกี่ยวกับพืชศาสตร์อะ
อ๋อ
เราก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
อืมไปงั้นไปกันเถอะ
ณ ห้องสมุด
มันสูงอย่างนี้เนี่ยไม่ถึง
เดี๋ยวเราช่วยเอง
คือว่ามันไม่ใช่เล่มนี้อ่ะ
อ๋อเหรออ๋อขอโทษแล้วเธอจะเอาเล่มไหนล่ะ
2 3 4อ่ะ
เอาเยอะนะ
พอดีรายงานข้อมูลมันเยอะอ่ะ
อ๋อ หนักนะเดี๋ยวเรา ไปเป็นเพื่อนไหม
มาหาจะช่วยถือใช่ไหม
ใช่ใช่
ขอบคุณมากนะ ให้ผู้หญิงเปิดประตูแล้วเนี่ย
ขอโทษ เอองนตอนเย็นมีอะไรพิเศษที่ไหนหรือเปล่า
อ๋อมีสิใกล้ๆนี่เองทำไมเหรอ
เออเราก็ไปทำธุระแถวนั้นพอดีเราไปส่งไหม
เออก็ได้
ผ่านไป2 ชั่วโมงครึ่ง
อะไรเนี่ยฝนตกได้ไงร่มก็ไม่ได้เอามา เอ๊ะนั่นใครอ่ะคุ้นๆจังเลย
ไงองุ่นเรียนเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไปกลับบ้านบ้านอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราไปส่ง
เข้ามาใกล้ๆได้ไหมมันเปียก
อ๋อกลางค่ำกลางคืนเราเป็นห่วงอันตราย
เปียกจังเลยอ่ะ โดเมนกลับบ้านได้แล้วรออะไรอยู่เนี่ย
อ๋อครับ เออแล้วองุ่นวันนี้มีการบ้านอะไรบ้าง
วันนี้เหรอวันนี้มีภาษาไทยที่ว่าต้องส่งพรุ่งนี้แล้วก็วิชา ทำได้ยัง
อ๋อเหรอ ยังเลยนี่กะจะขอองุ่นไปลอกเนี่ย
เออเดี๋ยวไปเอามาให้
อ๋อได้ได้เอ้าสวัสดีพี่ถวัน
เอาสวัสดีว่าไง
องุ่นงั้นเรากลับบ้านก่อนนะ
อืม
อ่ะสมุดหนักนะเนี่ย
หนังสือทำที่สมุด
เอ้ยขอโทษขอโทษเราช่วงนี้เบลอไปหน่อย ไปละองุ่นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พาพี่เถาวันกลับบ้านเรากัน
มันใครอ่ะ
อ๋อ คนนี้ชื่อโดเมนเป็นเพื่อนองุ่นเอง ทำไมเหรอ
เขารู้จักพี่ได้ไงอ่ะ
เรื่องนี้ก็ไม่รู้ เอ๊ะ นี่โดเมนเขาชอบเราขนาดแล้วเขาผัวเราเลยเหรอ ตายแล้ว
พี่ว่าระวังระวังเขาหน่อยนะดูเขาไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยอะ
เขาโรแมนติกจะตายไม่มีหรอกอย่างนั้นน่ะ
ใครจะพี่ใครจะสู้พี่ได้
โหพี่เนี่ยนะ
เอาแน่นอนของมันธรรมดา
ขี้โม เดี๋ยวเขาจะไปฟ้องแฟนพี่เอาเหอะ
คนไหนมีกี่คนมี น้อง กล้วยหอมจอมซนน้อง
ชื่อคนเหรอนั่นนะ
อะไร เออชื่อคนดิ
โอ้ย
โอเค
ทัสโนวาไม่เบาเลยนะเนี่ย
ยังไง ยังไงก็ระวังระวังเขาหน่อยแล้วกันพี่รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเขาเลย
จริงเหรอ
อืม
แต่ว่าองุ่นว่าโดเมนเขาน่ารักนะ
เขาก็พี่แค่เตือนไว้ไปไปกลับบ้านกัน
อ๋อไปไปกลับบ้านได้แล้วโม้อยู่ได้
จิตใจตรงกันผูกพันรักใหม่ ใจเหลือเกินรักเพลินสดใส
เออคือองุ่นเรามีอะไรจะสารภาพอ่ะ
เฮ้ยเขาจะสารภาพรักเราแน่เลยทำไงดีอะ มีอะไรหรอ
คือว่า เรา เราชอบพี่เถาวัลย์อ่ะ
นิดนี่นาย
เออ yes พี่เถาวัลย์เก่งจังเลยไม่เสียแรงที่เราชอบ นี่เธอชอบพี่เถาวัลย์เหรอ
ใช่แล้วนายจะทำไมล่ะ
เธอรู้ไหมพี่เถาวัลย์มีแฟนแล้วเขาเป็นดาวโรงเรียน
ใคร
ไม่รู้ดิแต่ว่าได้ข่าวว่าเขามีแฟนแล้ว
แล้วนายรู้มาได้ยังไงเนี่ย
เธอ เรามีสายสืบมา
นายไม่มีหลักประกันหรอกนะ ยังไงฉันก็ไม่เลิกชอบพี่เถาวัลย์หรอก
เธอ ฉันมาเตือนเธอด้วยความหวังดีนะระวังตัวไว้ด้วย พี่เถาวัลย์
เอาว่าไง
คือผมไม่ได้สารภาพพี่อ่ะ คือผมชอบพี่
เฮ้ย ทำงี้ได้ไง
ผมชอบพี่มานานแล้วไม่รู้ไหม
ก็เราอะเป็นเหมือนนายอะ
You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart.